สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจในเพจไลฟ์สาระทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการไลฟ์ติวไปนานนะครับ เนื่องจาก ไปพักผ่อน บางท่านอาจจะเห็นว่าผมไม่หายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เลยถือโอกาสที่พักไปประมาณร่วมๆหนึ่งสัปดาห์ มาทวงการบ้านนะครับ มาเช็คดูว่าสมาชิกเนี่ย ที่กำลังจะเตรียมตัวไปสอบครูช่วยรอบทั่วไปของสพฐเนี่ยมีความพร้อมกันมากน้อยเพียงไหนแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็รบกวนแจ้งผลการรับชมนิดนึงแล้วกันว่าภาพและเสียงเนี่ยชัดเจนหรือเปล่านะครับ ถ้าภาพเสียงชัดเจนเนี่ย เดี๋ยวเราดูข้อมูลนิดนึงแล้วกัน ซึ่งนะครับวันนี้หลายๆท่านก็น่าจะทราบแล้วว่ามหาลัยใดเป็นผู้ออกข้อสอบนะครับ เพราะว่าเพจศูนย์สอบเขาโพสต์ขู่เช้าขู่เย็นขู่ค่ำเลยช่วงนี้ <laughs> โอเคครับ นะครับ เดี๋ยว แจ้งกำหนดการนิดนึงแล้วกันสำหรับท่านที่กำลังจะเตรียมสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปในสังกัดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง กำหนดการสอบเนี่ยก็จะสอบในวัน เสาร์ที่ สิบหก นะครับ และวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทั้งจะเลื่อนสอบนะครับใน เจ็ด จังหวัดที่ มีปัญหานะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาบางท่านก็อาจจะกำลังอินอยู่นะ ดังนั้นก็ move on นิดนึงแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางอย่างมันไม่เป็นอย่างใจนะครับ แต่ก็ จำเป็นจะต้อง move on เพื่อเตรียมตัวไปต่อ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่กำลังจะสอบครูผู้ช่วยนะครับใน รอบทั่วไปสังกัดของสพฐเพราะว่าถ้านับจากวันนี้นะครับในการสอบภาคกเนี่ยก็จะสอบวันเสาร์ที่ สิบหก เดือนสิงหาคม ส่วนภาคขเนี่ยก็สอบวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม เวลาในการเตรียมตัวเนี่ยเหลือเต็มที่ก็ให้สักประมาณ สอง สัปดาห์แล้วกัน ประมาณ สิบห้า วันเต็มที่ สิบสี่ สิบห้า วัน นะฮะอันนี้คือเวลาทั้งหมดนะครับที่มีแต่ว่าเวลาอ่านหนังสือเวลาทบทวนข้อมูลจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ถึงนะครับหนึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำโอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วบางท่านถามว่ามีติวเวลาไหนบ้าง เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ รวมถึงเดี๋ยวเรา test ข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วเนี่ย รบกวนแจ้งผลการรับชมให้ผมนิดนึงแล้วกันว่าภาพและเสียงเนี่ยชัดเจนหรือเปล่านะครับ เนื่องจากยังไม่เห็นคอมเมนต์เนาะ <laughs> ว่าภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่า ก็เลยยังไม่ได้เล่าเกี่ยวกับเนื้อหานะครับในเรื่องของข้อมูลซึ่ง นอกเหนือจากแจ้งกำหนดการติวคืนไก่ขันแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่า มหาลัยที่เป็นผู้ออกข้อสอบตอนนี้หลายคนก็ได้ทราบแล้วนะครับ เพราะว่า มหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นผู้ออกข้อสอบ แอดมินเพจศูนย์สอบธรรมศาสตร์เนี่ยก็โพสต์ขู่เช้าขู่เย็นขู่ค่ำเลยว่างั้นนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องถามแล้วนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับว่ามหาลัยไหนจะเป็นผู้ออกข้อสอบในครั้งนี้นะครับ สำหรับมหาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็ ล่าสุดก็เพิ่งออกข้อสอบในการสอบตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของสพทนะครับเมื่อช่วงนะครับสัปดาห์ก่อน ซึ่ง ถ้าไปดูข้อสอบในสายบริหารก็ไม่ถือว่าข้อสอบโหดมากนักนะครับแต่ว่า ถ้าไปดูวันก่อนๆเนี่ยเคยมีข้อสอบหนึ่งข้อเช่นข้อที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับ ในข้อสอบของมหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขามาเทสนะครับซึ่งโอ้มันนั่นบอกว่า ถ้าข้อสอบจริงเป็นแบบนี้ทุกข้อเนี่ยจะทำได้ครบจะทำได้จบ จะทำได้คะแนนไหมนะเดี๋ยวเรา ค่อยมาลองเฉลยข้อนี้กันเนาะนะครับใครได้คำตอบข้อนี้ไปแล้วบ้างนะครับหรือว่าใครลองตอบไปแล้วบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์แจ้งนิดหนึ่งแล้วกันบางท่านบอกว่าแวะเข้ามาฟังเสียงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็รบกวนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นิดนึงแล้วกัน ในไลฟ์ผมไม่ได้ลบคลิปวิดีโอนะครับทิ้งนะนอกจากว่า พี่ Facebook เนี่ยเขาจะใจร้ายลบเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาไลฟ์ไว้ที่หน้าเพจตรงนี้ก็ <coughs> นะครับก็จะ เอาวิดีโอตรงนี้เนี่ยนะครับไว้เผยแพร่ให้พวกเราเนี่ยไว้ที่หน้า Facebook ไว้ตลอดนะครับเผื่อว่าบางท่านอาจจะเข้ามารับชมในภายหลัง ทีนี้สำหรับของพวกเรานะครับในส่วนของ บางท่านที่สอบถามเรื่องของคอร์สติวคืนไก่ขันเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดคร่าวๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามา มาดูข้อสอบของเราเนาะที่ผมเตรียมไว้วันนี้เผื่อบางท่านเนี่ยจะเตรียมตัวนะครับสำหรับ นะครับในคอร์สติวที่เรียกว่าคอร์สคืนไก่ขันเนี่ยก็จะเริ่มติวนะครับในวันที่สองจนถึงวันที่สิบสองเดือนสิงหาคมนี้ นะครับ สำหรับในคอร์สติวคืนไก่ขันเนี่ยตรงนี้ก็จะมีติวทุกวิชายกเว้นแค่วิชาเอก นะครับโดยในรายละเอียดตารางการติวเนี่ยมีติวอะไรบ้างนะครับที่ท่านสอบถามเนี่ยก็จะมีติวทุกวิชานะครับยกเว้นแค่วิชาเอก การติวก็จะติวแบบต่อเนื่องแบบ non stop ทั้งหมดสิบเอ็ดวัน รวมยี่สิบเอ็ด อี พี นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสี่สิบกว่าชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ความพร้อมความไหวความเข้าใจของทุกๆท่านด้วยนะครับในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆนะครับมีวิทยากรที่ช่วยติวกันทั้งหมดเนี่ยสามท่าน นะครับรวมกับผมด้วยอีกท่านนึงก็เป็นสี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยคนแรกเลยก็คือครูหมัดนะครับที่ติวเรื่องของตัวเลข เหตุผล ส่วนนะครับครูวิเจมก็จะติวในส่วนของ ความสามารถด้านภาษาไทยแล้วก็มีครูใบตาลติวภาษาอังกฤษนะครับส่วนที่เหลือถ้าเป็นใน part ของข้อมูลกฎหมายข้าราชการที่ดี มาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ข้อมูล ในเรื่องของนะครับกฎหมายและแนวทางการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยอันนี้ผมก็จะติวเองทั้งหมดซึ่งในตารางการติวเนี่ยก็จะเริ่มต้นติวในวันเสาร์ที่ นะครับสองเดือนสิงหาคมเนี่ยตั้งแต่ เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีเป็นต้นไป คอร์สนี้นะครับ บางท่านถามว่าติวเนี่ยจะไปจบเวลาไหนอันนี้ ถ้าตามตารางปกติหนึ่ง อี พี จะไม่เกินสองชั่วโมงแต่ว่าถ้าตารางไม่ปกติ นะครับเอาความพร้อมเอาความไหวเอาความเข้าใจของเราเนี่ยบาง อี พี อาจจะยาวได้นะครับ ตามชื่อคอร์สเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยตั้งชื่อคอร์สว่าคอร์สคืนหมาหอนแต่ว่าติวแล้วหมาไม่หอน <laughs> ปรากฏว่าติวจนไก่ขันนะฮะ มี อี พี พิเศษนะครับของผมกบครูหมัดไหมมีฮะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวนะครับท่านก็ add ไลน์ไปตรงนี้ได้ครับ add ไลน์ไปนี้แล้วก็พิมพ์บอกว่าสนใจได้นะครับในไลน์ คิว อาร์ Code หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับท่าน เพิ่มเพื่อนใน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือว่า add ไลน์ ไอ ดี แอดนะครับ โหมดเก้าเก้าเนี่ยเข้าไปสอบถามได้ครับตอนนี้ก็นะครับเริ่มเปิดรับแล้วสำหรับสมาชิกตอนนี้ก็ประมาณ สองพัน นะครับประมาณ สองพันห้าร้อย คนแล้วนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ทราบใครที่สนใจนะพรุ่งนี้จะเริ่มลงเอกสารให้นะครับเอกสารเนี่ยก็จะอัปเดตนะครับใหม่ล่าสุดในบางเรื่องผมเองก็ยังไม่กล้าอัพโดยเฉพาะในมาตรฐานความรู้แล้วก็กฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะครับเบาๆสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> ลองดูลองเบาๆนิดนึงเทสจากนะครับ แนวข้อสอบที่โพสต์อยู่ที่หน้าเพจของศูนย์สอบธรรมศาสตร์แล้วกันนะครับก็ ขออนุญาตนะครับแอดมินเพจศูนย์สอบด้วยแล้วกันนะครับขออนุญาตเอาข้อมูลข้อสอบนะที่นะครับเพจศูนย์สอบเนี่ยเขาอัพไว้ครับ เราลองมาทำข้อสอบข้อนี้กันนิดนึงนะครับขออนุญาตเลื่อนไปแล้วหาไม่เจอครับผมขออนุญาตเอาข้อมูลที่เตรียมไว้ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ข้อนี้ใครตอบข้อไหนกันบ้างลองคอมเมนต์คำตอบเข้ามาดูฮะบางท่านว่าอยากคิดถึงวันที่สองเร็วๆแล้วนะครับ ไม่ติวเนื้อหาเลยมาติวคอร์สนี้เลยได้ไหมครับได้ครับก็มีทบทวนเนื้อหาให้นะครับ เปิดหน้าไหมคะอาจารย์คอร์สนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันฮะนะบางท่านว่าคิดถึงอาจารย์บางท่านสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับบางท่านเนี่ย แนวนโยบาย ยังไงคะ เรื่องของนโยบายนะครับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปการศึกษาตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ เนื้อหานะครับเผื่อท่านยังไม่ทราบสำหรับการสอบเนี่ย นะครับมันจะมีเนื้อหาซึ่งถ้าในเนื้อหาหลักๆนะครับในเนื้อหาหลักๆเนี่ยถ้าตามเกณฑ์การสอบนะครับก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย นะครับเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีหนึ่งครับส่วนแรกในภาคกคือความสามารถทั่วไป ก็จะมีความสามารถด้านภาษานะครับ แล้วก็มีเชิงนามธรรมครับ เชิงนามธรรมก็คือเรื่องของเหตุผลแล้วก็เชิงปริมาณเนี่ยตัวเลขดังนั้นคือตัวเลขเหตุผลแล้วก็ภาษาไทยจะมีคะแนนรวมเนี่ยหนึ่งร้อยคะแนน ครับ สำหรับส่วนถัดไปในส่วนที่สองเนี่ยนอกเหนือจากหนึ่งร้อยคะแนนแรกตัวนี้แล้วส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษอีกห้าสิบคะแนน นะครับแล้วก็จะมีความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีอีกห้าสิบคะแนน ดังนั้นในภาคกเนี่ยก็จะมีคะแนนทั้งหมดเนี่ยสองร้อยคะแนนครับ ในเกณฑ์การสอบนะครับภาคกจะมีทั้งหมดสองร้อยคะแนน ส่วนภาคขอเนี่ยก็จะมีมาตรฐานความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนนะครับมีคะแนนเจ็ดสิบห้าคะแนน มีในเรื่องของวิชาเอกนะครับอีกหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและแนวทางการปฏิรูปการศึกษาซึ่งสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมียี่สิบห้าคะแนนนะครับในยี่สิบห้าคะแนนตรงนี้เนี่ยเนื้อหาถือว่าเยอะมาก และโดยเฉพาะยิ่งที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย ที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแนวข้อสอบที่เพจศูนย์สอบเนี่ยเขาเอามาโพสต์แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่หนักเลยนะขออนุญาต เอามาทบทวนนิดนึงครับเพื่อนบางท่านบอกว่าคิดถึงเสียงนี้มาก ตอนนี้ได้บรรจุแล้วค่ะยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนที่ได้บรรจุแล้วโอเคหลายท่านคอมเมนต์คำตอบข้อเมื่อสักครู่เข้ามาแล้วนะครับข้อนี้โอเคครับเดี๋ยวลอง test ข้อมูลกันนิดนึงแล้วกันว่าความเข้าใจเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า สำหรับนะครับข้อมูลที่เราเห็นอยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นแนวข้อสอบจริงที่มหาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ นะครับลอง test test ในเพจศูนย์สอบนะยังไม่ใช่ข้อสอบจริงเป็นแค่แนวซึ่งเขาเอาลองมา test บอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นแนวข้อสอบที่เรียกว่าข้อสอบพิซซ่าครับในการสอบครูผู้ช่วยของสพท โจทย์บอกว่านักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับมักรวมตัวกันสูบบุหรี่ไฟฟ้าบริเวณหลังโรงเรียนและโพสต์ลง ในสื่อสังคมออนไลน์เป็นพฤติกรรมที่ผิดกฎระเบียบของเรียนเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่รุ่นน้องครูฝ่ายปกครองได้ทราบเรื่อง และ ตระหนักว่าพฤติกรรมดังกล่าวนำไปสู่ปัญหาที่ซับซ้อนหากไม่รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมและทันท่วงทีจากสถานการณ์ดังกล่าว พฤติกรรมของนักเรียนชายอาจเข้าข่ายการกระทำ ที่เป็นอันตรายต่อเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กในข้อใด ดังนั้นครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเราก็ไฮไลท์ไปก่อนว่าในพรบฉบับนี้พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก นะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยถ้าในกฎหมายหลักๆนะครับกฎหมายนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเด็กครับซึ่งหมายถึงบุคคลซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ดังนั้น ในพรบฉบับนี้เนี่ยถ้าเกี่ยวกับเด็กเราก็จะพบ นะครับเราก็จะพบข้อมูลเกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะครับอยู่หลักๆทั้งหมดเนี่ย สองประเภทหลักหนึ่งก็คือเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ และสองเนี่ยคือเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครอง สวัสดิภาพ นะครับ ทีนี้สำหรับในข้อนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มคอมเมนต์คำตอบเข้ามาแล้วนะครับก็ อย่างแรกเนี่ยนะครับถ้าเราไปเจอข้อสอบที่โจทย์ยาวตัวเลือกยาวตรงนี้นะครับอย่างแรกท่านก็จับคอนเซ็ปต์กันว่าในข้อมูลตรงนี้ครับเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเนี่ยอ๋อเราก็ดูว่า โจทย์ต้องให้อะไรมาเช่นตรงนี้โจทย์บอกว่านักเรียนครับมักรวมตัวสูบบุหรี่ไฟฟ้าสาระสำคัญตรงนี้ครับท่านก็นึกถึงบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็ทราบเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าว่ามันมีกฎหมายตัวหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับกฎหมายดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้างเบื้องต้นนะครับผมขออนุญาตพาดูในส่วนของเล่มลายแทงเผื่อใครมีเล่มนี้นะครับเล่มลายแทงข้อสอบนะครับเล่มลายแทงข้อสอบในเล่มนี้ ใครมีเล่มนี้เนี่ย ท่านก็เปิดข้อมูลดูประกอบได้นะครับโดยเปิดไปที่หน้า สามสี่แปดในเล่มลายแทงแล้วกันครับสำหรับในหน้าสามสี่แปดในเล่มลายแทงครับ ก็จะพูดถึงเด็กประเภทต่างๆในพรบนี้เช่นเด็กเนี่ยนะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก หมายความว่าบุคคลซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมผู้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสดังนั้นในพรบนี้เด็ก หมายความว่าบุคคลซึ่งอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ แต่ไม่รวมถึงผู้บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสหรืออาจที่ท่านอาจจะต้องระวังเคยเป็นข้อสอบไปแล้วก็เช่น ถ้าเป็นพระเป็นพระหมายความอะไรก็อายุเนี่ยต้องยี่สิบปีแล้วนะครับ บวชเป็นพระเนี่ยเพราะว่าช่วงก่อนพระก็ดังก่อนที่จะถูกนะครับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแย่งซีนไว้ก่อนพระก็ลอดตัวไปหลายรูปเลยบางรูปเนี่ย อาจจะลาสิกขาไปแล้วบางรูปอาจจะไม่ยังนะครับยังไม่ได้ลาสิกขา ตรงนี้ก็ ถือว่ารอดไปนะครับส่วนที่เหลือมีอะไรบ้างเนี่ยที่เราต้องทราบก็เช่นนะครับในส่วนของข้อมูลที่หลายๆคนตอบเมื่อสักครู่นะครับก็คือเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด สำหรับเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดตามพรบนี้เนี่ยนะครับหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเด็กที่ประพฤติตนไม่เหมาะ ไม่สมควรครับเด็กที่ประกอบอาชีพหรือ คบหาสมาคมกับบุคคลที่น่าจะชักนำไปในทาง กระทำผิดกฎหมาย หรือขัดต่อศีลธรรมอันดีหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมอันเป็นสถาน นะครับอันอาจชักนำไปทางเสียหายทั้งนี้ตามที่กำหนดตามกฎกระทรวง ครับบอกว่ากำหนดตามกฎกระทรวง ในกฎกระทรวงกำหนดไว้อย่างไรบ้างทีนี้ขออนุญาตพาไปดูข้อมูลนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับกฎกระทรวงที่กำหนดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดครับ โดยในกฎกระทรวงเนี่ยก็มีการประกาศออกมาเนี่ยในฉบับแรกก็คือกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยในกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะครับตรงนี้ก็กำหนดว่าเด็กนะครับ เด็กที่ ประพฤติตนเนี่ยนะครับ อันอาจจะนำไปสู่ทางเสียหายเนี่ยที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดเนี่ยนะครับก็ นะครับจะมีเด็กดังต่อไปนี้ครับทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งครับก็คือวงเล็บหนึ่งเนี่ย เด็กที่ประพฤติตนเกเรครับ หรือข่มเหงรังแกผู้อื่น สองครับเด็กที่มั่วสุมในลักษณะอันก่อให้เกิด ความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น สามเนี่ยเล่นการพนันหรือมั่วสุมในวงการพนัน สี่ครับเสพสุราบุหรี่ยาเสพติดให้โทษหรือของมึนเมาอย่างอื่นเข้าไปในเคหสถาน นะครับเข้าไปในสถานที่เฉพาะเพื่อทำการจำหน่ายนะครับหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ รวมถึงห้าครับเข้าไปในสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการครับ หรือซื้อขายบริการทางเพศ นะครับเข้าไปในสถาน การค้าประเวณีหรือเกี่ยวข้องการค้าประเวณีตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีครับส่วนเจ็ดเนี่ย ประพฤติตนในทางชู้สาวหรือส่อไปในทางลามกอนาจารในที่สาธารณะ วงเล็บแปดเนี่ยก็ นะครับหมายถึงเด็กที่ต่อต้านหรือท้าทายคำสั่งสอนของผู้ปกครองจนผู้ปกครองไม่อาจอบรมสั่งสอนได้และเก้าสุดท้ายครับ คือเด็กที่ไม่เข้าเรียนในโรงเรียนหรือสถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับอันนี้คือกฎกระทรวงในฉบับแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทีนี้กฎกระทรวงเนี่ยยังมีเพิ่มนะที่เราต้องรู้เนี่ย โจทย์ข้อสอบเนี่ยดูง่ายๆแต่ว่าความหมายลึกล้ำจริงๆของพี่ธรรมเลยนะไม่ธรรมดา ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของกฎกระทรวงนะครับในฉบับที่สองด้วย สำหรับกฎกระทรวงฉบับที่สองเนี่ยก็นะครับในข้อสี่ดังนั้นข้อสี่เมื่อสักครู่จากเดิมครับเสพบุหรี่ นะครับเสพสุราบุหรี่ยาเสพติดหรือของมึนเมาอย่างอื่นของมึนเมาตรงนี้เนี่ย มีกฎกระทรวงเพิ่มเข้ามาฉบับที่สองในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ด้วยนะครับตรงนี้ประกอบด้วยอะไรก็มีวงเล็บนะครับ สี่ทับหนึ่ง เนี่ยก็รวมทั้งในส่วนของ กระท่อม กัญชากัญชงครับหรือสารสกัดจากพืชดังกล่าวหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมหรือสารสกัดจากพืชนั้นนะครับเพื่อนันทนาการอันนี้ก็ถือว่าผิดตามวงเล็บสี่เพิ่มเติมเข้ามาครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังมีเพิ่มเติมอีกท่านบอกยังไม่จบอีกเลย ยังมีเพิ่มเติมไหมฮะ วงเล็บสี่เนี่ยนะครับวงเล็บสี่เนี่ยนะครับตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมเรื่องใหม่ด้วยในเรื่องของความประพฤติของนักเรียนนักศึกษานะครับความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับในเรื่องของกฎกระทรวงกำหนดความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมครับซึ่งในการกำหนดความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ก็มีเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยวงเล็บสี่เนี่ยก็นะครับในการผลิตซื้อขายจ่ายแจก แลกเปลี่ยนหรือส่งมอบนะครับให้บริการเสพบริโภคครอบครองครับหรือกระทำการลักษณะเดียวกันนะครับ ซึ่งสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาบุหรี่นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเราพบบุหรี่ไฟฟ้าบาลากูโอ้โหทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องของกฎกระทรวงที่เพิ่มเติมเข้ามาที่เราต้องรู้ครับในเรื่องของการกำหนดความประพฤติของนักเรียนนักศึกษาดังนั้นการกำหนดความประพฤติของนักเรียนนักศึกษานะครับตรงนี้เนี่ยก็อาศัยในเรื่องของพรบ นะครับคุ้มครองเด็กครับ ซึ่งดังนั้นเนี่ยเขาถามว่าเด็กนะครับเด็กดังกล่าวหมายความอย่างไรเราก็กลับมาที่คำนิยามเนาะกลับมาที่คำนิยามดังนั้นข้อนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเข้าใจถูกต้องนะครับในข้อมูลซึ่ง ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเด็กที่ นะครับเสี่ยงต่อการกระทำความผิดครับเสี่ยงต่อการกระทำผิดเป็นอย่างไรบางท่านบอกว่าถ้าดูในโจทย์นะครับโจทย์บอกว่าเด็กเนี่ยรวมตัวกันสูบบุหรี่ไฟฟ้าผิดไปแล้วหรือยังดังนั้นครับในพรบฉบับนี้มันก็จะมีเด็กซึ่ง แยกออกเป็นสองประเภทหนึ่งคือเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพและสองเนี่ยคือเด็กที่พึงได้รับการ สงเคราะห์นะครับ ทีนี้สำหรับของพวกเราไหนก็เข้ามาข้อมูลด้วยกันแล้วเราติวสักหน่อยไหมลองถามความสมัครใจของพวกเรานิดนึงแล้วกัน ซึ่งในระหว่างที่ถามความสมัครใจผมขออนุญาตแจ้งสมาชิกนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านอยู่ในกลุ่มติวลายแทงข้อสอบครูผู้ช่วยรอบรถไฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมโพสต์สอบถามไปว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ติวไปได้ครบหรือยังเพราะว่าในกลุ่มของเราเนี่ยเนื้อหาหลักๆผมติวไปเกือบจะหมดแล้วนะครับก็จะเหลือหนึ่ง อี พี เดี๋ยวน่าจะนัดหมายติววันที่ สิบสาม เดือนสิงหาคมนะครับใน อี พี สุดท้ายที่จะเสริมเรื่องของ นโยบายการศึกษาต่างๆ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าท่านที่อยู่ในกลุ่มติวท่านก็สามารถกดไปที่แนะนำของกลุ่มลายแทงข้อสอบได้ครับตรงนี้กดไปที่แนะนำของกลุ่มลายแทงข้อสอบได้แล้วก็สามารถดูวิดีโอนะครับดูวิดีโอติวผ่าน กลุ่มติว หรือถ้าในกลุ่มติวบางท่านไม่สะดวกนะครับถ้าท่านลงทะเบียนท่านก็อาจจะเข้าไปดูผ่านระบบ เว็บไซต์ได้ในเว็บไซต์ Our to School นะครับสำหรับเว็บไซต์ Our to School ล่าสุดเนี่ยเมื่อตอน ก่อนไลฟ์ติวเมื่อสักครู่อันนี้ผมก็แจ้งหลายท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีในส่วนของเล่มนี้เล่มลายแทงข้อสอบนะครับท่านที่สั่งจองเล่มลายแทงข้อสอบสั่งซื้อเล่มลายแทงข้อสอบเล่มนี้ไว้นะครับทีนี้ท่านสามารถเข้าไป ลงทะเบียนครับในระบบลงทะเบียนในลิงก์ลงทะเบียน ลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ครับ เผื่อว่าบางท่านเนี่ยเข้าดูผ่านระบบเว็บไซต์แล้วยากท่านก็สามารถนะครับลงทะเบียนนะครับโดยลงทะเบียนเนี่ยท่านก็ กรอกเบอร์โทรของท่านครับที่ท่านสั่งซื้อหนังสือเข้ามาจากนั้นเนี่ยก็ยืนยันตัวตนนะครับยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็จะตามทำตามขั้นตอนตรงนี้นะครับ ท่านก็กรอกนะครับกรอกเบอร์โทรของท่านครับใส่เบอร์โทรของท่านเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ระบบนะครับ ก็จะให้ท่านกรอกข้อมูลต่อครับโดย นอกเหนือจากเบอร์โทรแล้วจากนั้นครับท่านก็กรอกข้อมูลโดยพิมพ์ในส่วนของอีเมลของท่านนะครับอีเมลของท่านที่ท่านใช้งานอยู่ท่านก็นะครับ ใส่อีเมลที่ท่านใช้งานเป็นประจำเนี่ย แล้วก็ นะครับพอกรอกอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็กดลงทะเบียนครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นพอท่านกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยครับในระบบลิงก์ตรงนี้ครับ ก็จะ มีในส่วนของ username กับ password มาให้ครับโดย username กับ password ตรงนี้ครับท่านก็สามารถเอาไปใช้เข้าระบบเว็บไซต์ได้นะครับตรงนี้เผื่อใครที่เข้าไม่ได้ยังไงเนี่ยนะครับท่านก็ลองดูในไลน์ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ครับตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนต่างๆรวมถึงนะครับในส่วนสุดท้ายถ้าสมมติว่าเข้าไม่ได้จริงๆนะครับทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยก็แนะนำครับในส่วนสุดท้ายนี่ก็แอดไลน์ไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท มาสเตอร์ พี เอ็ม สาม หรือว่าเพิ่มเพื่อนมาที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ครับ แจกดินสอไหมคะ วันนี้ยังไม่แจกแล้วกันนะครับแจ้งอีกทีแล้วกันสำหรับของคืนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการอัพเอกสารคืนนี้ยังขออนุญาตไม่ติวแล้วกันนะครับก็เล่าข้อมูลเตรียมไว้ครับสำหรับท่านที่สนใจในคอร์สติวที่เรียกว่าคอร์สคืนไก่ขัน ใครสมัครแล้วบ้างฮะ ใครสมัครคอร์สคืนไก่ขันแล้วบ้างแจ้งหน่อยสำหรับคอร์สคืนไก่ขัน เราติวอะไรบ้างเนี่ยก็ในคอร์สคืนไก่ขันครับแจ้งอีกทีนึงว่าคอร์สนี้จะติวสอบครูผู้ช่วยรอบทั่วไปสังกัดสพฐโดยจะติวทุกวิชายกเว้นวิชาเอก ค่าติวปกติเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสมัครวันนี้เนี่ย ลดเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท โดยนะครับจะเริ่มติวในวันเสาร์ที่สองจนถึงวันที่สิบสองเดือนสิงหาคม ครับแล้วก็การติวก็จะมีติวทุกวิชายกเว้นวิชาเอกครับส่วนใครที่สนใจสมัครนะครับท่านก็แอดไลน์ไปที่ ไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้หรือ เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ไอ ดี at master อ่า at หมัดโมดเก้าเก้าเข้าไปได้นะครับเพื่อสอบถามข้อมูลโอเค ถ้าสมัครแล้วก็เดี๋ยวรอพบกันได้ครับของวันนี้เนี่ยเนื่องจากผมเองไม่ได้เตรียมข้อมูลการติวไว้มากนักก็เลยนะครับแจ้งพวกเราหลักๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับสมัครแล้วค่ะครูหมัดขายเช้าขายเย็น <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนนะครูหมัดเนี่ย หายหายฮะ โอเคครับ เสียงอาจารย์นี่ยัง ชั่วเข้าสมัครนะครับ ช่างยั่วเข้าสมัครติวอ๋อผมอ่านเกือบผิดแล้วนะครับ โอเคครับสมัครแล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็รอเจอกันในกลุ่มติวสำหรับคอร์สติวคืนไก่ขันแล้วกันครับซึ่ง คอร์สติวคืนไก่ขันย้ำอีกทีนึงว่าจะเริ่มติวในวัน ที่สองเดือน สิงหาคมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ภาคเช้าครับซึ่ง วันที่สองวันที่สามเนี่ยก็จะมีติวตั้งแต่เช้าบ่ายและค่ำส่วนที่เหลือครับถ้าเป็นวันปกติวันจันทร์นะครับจนถึงวันศุกร์เนี่ยเราก็จะมีติวเฉพาะภาคค่ำ แล้วก็ช่วงวันหยุดยาวสี่วัน นะครับในตั้งแต่วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เดือนสิงหาคมเนี่ยอันนี้ก็จะมีติวกันต่อเนื่องแต่ว่าวันที่สิบสองเนี่ยก็จะมีเฉพาะภาคเช้าก็จะจบข้อมูลทั้งหมดส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ ไปทบทวนข้อมูลให้ครบเชื่อว่านะครับ น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ ให้เทียบกับช่วงที่มีการรบที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยช่วงอื่นที่มีปากมีเสียงเถียงๆกันไปไปประมาณนะครับ สุดท้ายเนี่ยไม่มีช่วงไหนที่น่าลุ้นเท่ากับช่วง หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนหยุดยิง ดังนั้นของเราก็เช่นกันนะฝากไว้ในช่วงนะครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะสอบคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีครับส่วนของท่านที่ มีกลุ่มติวมีหนังสือมีตำราท่านก็ทบทวนข้อมูลในกลุ่มติวในหนังสือตำราให้ครบครับ แล้วก็ถ้าใครที่ยังทบทวนเรื่องอื่นไม่ครบก็นะครับทบทวนเพิ่มเติมไปด้วยส่วนในวันที่สองเนี่ยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีติวนะครับแบบต่อเนื่องแบบ non-stop รวมทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ด อี พี ติวทุกวิชายกเว้นวิชาเอกดังนั้นทบทวนวิชาเอกไปเรื่อยๆครับส่วนของ ท่านที่ สนใจถ้าเป็นเล่มลายแทงที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับในเล่มที่เรียกว่าลายแทงข้อสอบนะครับในเล่มลายแทงข้อสอบเนี่ยเผื่อใครที่สนใจในเล่มลายแทงข้อสอบก็สามารถนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เกี่ยวข้องกับเล่มลายแทงข้อสอบเล่มนี้นะครับในเล่มลายแทงข้อสอบเล่มนี้เผื่อใครที่สนใจเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสามร้อย ห้าสิบบาท ฟรีค่าจัดส่งแล้วก็ถ้าสั่งซื้อวันนี้นะครับในเล่มลายแทงตัวนี้เนี่ยก็รับนะครับในส่วนของระบบ ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ได้ฟรีครับหนังสือก็น่าจะจัดส่งถึงทุกท่านภายในสามวันทำการ ส่วนของวันนี้นะครับก็ ยังไม่รบกวนเวลาของท่านแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าช่วงนี้หลายท่านก็น่าจะเตรียมตัวนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อ่านหนังสือบ้างนะครับแล้วก็ดูข่าวความเคลื่อนไหวในส่วนของสถานการณ์นะครับชายแดนไทยกับกัมพูชาไปด้วย แต่ว่าช่วงนี้หลักๆแล้วก็อยากให้ท่านนะครับโฟกัสกับการเตรียมสอบเพราะว่าเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะครับในการสอบก็จะสอบ ในอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้า ดังนั้นก็เป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนแล้วกันครับที่กำลังจะสอบในครั้งนี้นะครับส่วนของ คืนนี้นะครับ ไม่รบกวนเวลาของทุกท่านแล้วใครที่ นะครับดูวิดีโอติวโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในกลุ่มติวลายแทงข้อสอบถ้าดูวิดีโอติวไม่ครบนะครับวิชาเอกดูเรื่องไหนยังไม่หมดท่านไปทบทวนให้ครบด้วยแล้วก็เดี๋ยวตั้งแต่วันที่นะครับในวันที่ นะครับวันที่สองเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มต้นติวในคอร์สติวคืนไก่ขันนะครับในคอร์สติวคืนไก่ขัน ส่วนนะครับเดี๋ยวมีเวลาผมจะมาแจกเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับเคยติว แล้วก็แจกคอร์สติวออนไลน์ซึ่งยังเหลือผู้โชคดีอีกสามท่านนะครับเดี๋ยวนัดหมายล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกเป็นคอร์สติวออนไลน์เพิ่มเติมครับเรื่องข้อบังคับที่ประกาศวันนี้น่าจะออกสอบไหมคะ เรื่องนั้นก็น่าจะออกสอบแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับใน อี พี สุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องของข้อบังคับนะครับคุรุสภาว่าด้วยเรื่องของการพิจารณา ความผิดนะครับ การพิจารณาการประพฤติผิดเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตเดี๋ยวแจ้งอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนของไลฟ์นี้นะครับ ไม่รบกวนเวลาของทุกท่านแล้วท่านไปเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเก็บข้อมูลในเรื่องอื่นให้ดีแล้วตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงวันอ่าวันที่สองจนถึงวันที่สิบสองเดือนสิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันในคอร์สติวคืนไก่ขันครับ ส่วนของไลฟ์นี้ นะครับไปเตรียมตัวนะครับไปพักผ่อนก็ได้แล้วกันครับไม่รบกวนเวลาของทุกท่านแล้วครับขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ